ศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบของนายบุญไตรกายสา บ้านโนนเจริญหมู่ที่ 6 ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร เป้าหมายหลักของศูนย์ ผมตั้งใจทำให้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เป็นศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบโอเพ่นที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนพึ่งตนเอง ลดการพึ่งพิงจากภายนอก เดิมผมมีอาชีพเกษตรกรรม มีความสนใจศึกษาด้านการเกษตรเป็นพิเศษ เพื่อนำมาพัฒนาพื้นที่ของตนเองให้เป็นระบบได้ผลผลิตที่เหมาะสมมากขึ้น เช่น เกษตรทฤษฎีใหม่ผสมผสานรูปแบบโคกหนองนา รวมถึงความรู้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนคร และศูนย์กสิกรรมธรรมชาติและได้ลงมือทำต่อเนื่อง ต่อมาได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านโนนเจริญเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2562 จึงมีแนวคิดจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโอเพ่นเพื่อพัฒนาตนเองและประชาชนในพื้นที่ โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วยทุนของตนเองเมื่อพ.ศ. 2564 ในพื้นที่เริ่มต้น1ไร่เพื่อเป็นศูนย์การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านเกษตรกรรมแบบผสมผสานให้ผู้คนที่สนใจเข้าเยี่ยมยามถามข่าวทำกิจกรรมร่วมกันแบบพี่น้อง ปัจจุบันได้ขยายพื้นที่จากเดิม1ไร่เป็น4ไร่ เนื่องจากมีหน่วยงานภาครัฐสถาบันการศึกษากลุ่มองค์กรหลากหลายกลุ่มและประชาชนในพื้นที่เข้ามาใช้ประโยชน์ซึ่งจุดเด่นของศูนย์เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันและลงมือปฏิบัติจริงตามความสนใจหลากหลายส่งผลให้ศูนย์มีการพัฒนาองค์ความรู้เพิ่มขึ้นและมีการใช้ประโยชน์จากศูนย์แบบมีส่วนร่วมในรูปของคณะกรรมการศูนย์อย่างเป็นรูปธรรม สำหรับผลการดำเนินงานของศูนย์ผมมีความตั้งใจที่จะพัฒนาให้ศูนย์เป็นสถานที่บ่มเพาะภาวะผู้นำโดยได้น้อมนำแนวพระราชดำรัสสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นแนวทางสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนขับเคลื่อนโดยผู้นำการเปลี่ยนแปลงขยายผลสู่ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนจำนวน15คนเป็นการสนับสนุนให้ผู้นำทุกระดับกำนันผู้ใหญ่บ้านประธานกลุ่มองค์กรกลุ่มอาชีพปราชญ์ชาวบ้านประธานชมรมนักเรียนนักศึกษาสมาชิกผู้นำการเปลี่ยนแปลงและผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนภายในตำบลนาตาลเข้ามามีส่วนร่วมเป็นวิทยากรกระบวนการสร้างแรงบันดาลใจการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ผ่านกิจกรรมภายในศูนย์เช่นการบริหารจัดการศูนย์ออกแบบกิจกรรมที่เหมาะสมตามสภาพและความถนัดภายในศูนย์เป็นวิทยากรประจำฐานเรียนรู้ประการต่อมาอยากให้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เป็นสถานที่พัฒนาทักษะอาชีพยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นจึงได้กำหนดฐานสำหรับถ่ายทอดองค์ความรู้ทักษะอาชีพจำนวน10ฐานและประจำหมู่บ้านจำนวน6หมู่บ้านบ้านละ1ฐานเรียนรู้รวม6ฐานเรียนรู้ ทฤษฎีการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สามารถเพิ่มรายได้ สร้างอาชีพจากความถนัด เช่น ทำการเกษตรเพื่อจำหน่าย ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการสูบน้ำ ลดรายจ่ายจากการทำสิ่งของใช้เอง หรือนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาถนอมหรือแปรรูป เช่น ปุ๋ยหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพ ปลูกพืชคลุมดิน รู้จักประหยัดและออมเงินในรูปแบบเก็บออมทั้งรูปของเงินบางส่วน ขายขยะเพื่อออม ปลูกพืช 5 ระดับตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา และใช้วัตถุดิบที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าด้วยความประหยัด ผมเองได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้งศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และสมัครเข้าฝึกอบรมตามโครงการ 904 ซึ่งขณะนี้อยู่รอผลการคัดเลือกขั้น 2 เพื่อนำความรู้มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้สนใจตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูล โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สอนใช้แผนชีวิตเป็นเครื่องมือในการดำรงชีวิต เนื่องจากโลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จึงต้องมีแผนชีวิตเป็นวัคซีน เช่น จัดทำบัญชีครัวเรือนอย่างง่าย ให้รู้ต้นทุนตัวเองอยู่เสมอ ส่วนของการบริหารจัดการศูนย์ ผมได้แบ่งตามหน้าที่ดังนี้ ด้านเศรษฐกิจเพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ประชาชนในหมู่บ้าน ด้านสิ่งแวดล้อม นำพืชพันธุ์ป่าอุดมสมบูรณ์ อากาศบริสุทธิ์ ด้านการพัฒนาผู้นำให้มีผู้นำที่มีจิตอาสาเพิ่มขึ้น ด้านสังคมและวัฒนธรรม เพื่อให้เกิดสังคมเกื้อกูลแบ่งปัน เอื้ออาทรดูแลซึ่งกันและกัน และให้ความสำคัญกับวัดในพื้นที่ เช่น ถ่ายทอดความรู้เรื่องสมุนไพรที่เป็นยาให้กับทางวัดโนนเจริญ เพื่อเป็นพื้นที่แหล่งสมุนไพรทางยาให้กับญาติโยม และผู้มาเยี่ยมเยือน จากนี้ยังใช้แผนปฏิบัติการของศูนย์ และแผนพัฒนาหมู่บ้าน หรือแผนตำบล เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการปรับปรุงถนนทางเข้าศูนย์ ให้สัญจรไปมาสะดวกมากขึ้น การขยายเขตไฟฟ้า เพิ่มกำลังผลิตของโซลาร์เซลล์ให้มีไฟฟ้าใช้มากขึ้น ซึ่งความสำคัญของศูนย์เรียนรู้ เป็นศูนย์เรียนรู้มีชีวิตแบบโอเพ่น มีผู้เข้าศึกษาดูงานดังนี้ 1. เครือข่ายโคกหนองนา 2. นักเรียนโรงเรียนนาตาลคำขา 3. นักเรียนโรงเรียนนาอ่างม่วงคำ 4. นักเรียนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ สกล เต่างอย 5. กอรมนสกลนคร ได้เขียนโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการศูนย์เรียนรู้ เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลนาตาล รวมถึงผมเองสามารถนำความรู้ความสามารถจนได้รับคัดเลือกรอบสัมภาษณ์ เพื่อคัดเลือกเข้าอบรมหลักสูตร 04 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่ร่วมบริหารจัดการศูนย์เรียนรู้ให้ประสบผลสำเร็จ ต้องขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องดังนี้ ศูนย์รวมคนทำดีภาคีเครือข่าย และคณะกรรมการศูนย์ประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประธานกลุ่มองค์กร กลุ่มอาชีพปราชญ์ชาวบ้าน ประธานชมรมนักเรียนนักศึกษาประชาชน สมาชิกผู้นำการเปลี่ยนแปลง ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ส่วนราชการเอกชน ประชาสังคม สถาบันการศึกษา วัด กลุ่มผู้มีอุดมการณ์เดียวกัน ภูมิปัญญาพลังทางสังคม ประกอบด้วย คณะกรรมการศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คณะกรรมการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลนาตาล คณะกรรมการศูนย์เรียนรู้พัฒนาคุณภาพชีวิต คณะกรรมการศูนย์เรียนรู้พัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา อำเภอเต่างอย คณะกรรมการศูนย์ผู้นำการเปลี่ยนแปลง และผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนตำบลนาตาล ทรัพยากรด้านการเกษตรกรรม ภูมิปัญญาทางกสิกรรมธรรมชาติที่นำมาปรับใช้ในการบริหารจัดการศูนย์ จากที่กล่าวมานั้นผมเชื่อว่าศูนย์เรียนรู้แห่งนี้มีส่วนช่วยให้ประชาชนในพื้นที่นำองค์ความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ที่มากขึ้น เช่น การเลี้ยงสัตว์ การบำรุงดิน การอนุรักษ์ป่า การทำนาข้าว ปลูกพืชปลอดสารเคมี และสมุนไพร การเพาะเห็ด การเผาถ่าน ประหยัดพลังงาน การใช้พลังงานไฟฟ้าทดแทน เช่น พลังแสงอาทิตย์ การทำน้ำหมักชีวภาพ และการทำคะนาทองคำ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เหลือกินจึงแบ่งปัน เหลือแบ่งปันจึงขาย สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ทางศูนย์ได้จัดสถานที่ของศูนย์ในรูปแบบฐาน เพื่อเอื้ออำนวยต่อการเข้าเยี่ยมชมผู้ที่สนใจให้ได้มากที่สุด แต่ยังคงความเป็นพื้นที่สีเขียวที่อุดมสมบูรณ์ เป็นศูนย์กลางหรือจุดรวมของกิจกรรมภายในศูนย์ การส่งเสริมสนับสนุนแลกเปลี่ยนแบ่งปัน องค์ความรู้และพืชพันธุ์ธัญญาหารที่จำเป็น สุดท้ายนี้ส่วนที่สำคัญที่สุดของการดำเนินงานของศูนย์ คือการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ผู้สนใจทั่วไป หน่วยงานและองค์กรต่างๆ เน้นการฝึกปฏิบัติได้จริงอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เกิดทักษะที่ง่ายต่อการนำไปปฏิบัติ จึงเป็นที่ยอมรับของประชาชนในพื้นที่และภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดความรู้เชิงปรัชญา ได้แก่นำหลักทรงงานมาปรับใช้ให้เหมาะกับชีวิตของแต่ละบุคคล แนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทักษะทฤษฎีบันได9ขั้น สู่ความพอเพียง ให้ความรู้แนวคิดทฤษฎีใหม่ ความรู้แนวคิดพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา ความรู้แนวคิดเกษตรผสมผสานเป็นต้น จากนี้ผมมีความเห็นว่าปัจจุบันทางออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียเป็นอีกช่องทางสำคัญในการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับกลุ่มประชาชนที่สนใจ สามารถศึกษาเรียนรู้ได้โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมายังศูนย์เรียนรู้ แต่สามารถดูผ่านช่องทางเพจ Facebook ที่ผมกำลังก่อร่างสร้างให้มีขึ้น เป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นอีกช่องทางที่สามารถถ่ายทอดความรู้ที่ผมและเครือข่ายมีให้ผู้สนใจได้ศึกษาเรียนรู้ต่อไป โอกาสนี้ผมขอขอบคุณทีมงานเครือข่ายทุกเครือข่าย ขอบคุณส่วนราชการหน่วยงานองค์กร และประชาชนในพื้นที่ที่เล็งเห็นถึงความตั้งใจของผม และพร้อมสนับสนุนให้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ เป็นศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบโอเพ่นที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนพึ่งตนเองได้ ขอบคุณครับ